สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะขออนุญาตตอบคำถามแล้วกันนะครับ จากคลิปล่าสุดนี้นะครับที่มีแนะนำนะครับ วิธีการเข้าใช้งานแอป Disney Plus Hotstar บน Smart ที วี LG ด้วยวิธีการมุดประเทศอินเดียนะฮะโอเค จากคลิปล่าสุดที่ลงไปเนี่ยนะครับก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีหลากหลายคำถามนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับในคอมเมนต์นะครับ ผมก็ได้ลองไล่ๆอ่านดู แล้วก็คัดออกมาหาคำตอบก็เดี๋ยวจะอาจจะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีคำถามกันว่า ทีวีรุ่นไหนรองรับการใช้วิธีมุดประเทศอินเดียบ้างนะครับ หรือมุดไปแล้วเนี่ยต้องมุดกลับไหมมุดอินเดียไปแล้วต้องมุดกลับไทยไหมการใช้งานอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เช่นแบบเข้าไป activate ที่หน้าเว็บไม่ได้นะครับทำตามคลิปแล้ว ก็ไม่ได้นะครับ โอเคไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาไล่ตอบทีละคำถามเลยแล้วกันนะครับ รุ่นของทีวี LG นะครับที่รองรับการมุดประเทศอินเดียเนี่ยนะครับแล้วสามารถติดตั้งแอป Disney Plus Hotstar นะครับได้เนี่ยนะครับจากที่ผมทดสอบมานะฮะก็จะมีตั้งแต่ซีรีส์นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่ webOS สามจุดห้า นะครับหรือนะครับเวอร์ชันที่ใหม่กว่าขึ้นมานะครับสามารถมุดอินเดียไปติดตั้งได้ นะครับตามปกติ อย่างแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับเลือกเป็น Input นะครับ เป็นคำว่า Live ที วี นะครับให้เราดูที่รีโมทนะครับมันจะมีปุ่มปิดเสียงนะครับเป็นปุ่ม mute นะครับเครื่องหมายห้ามลำโพงนะครับให้เรากดปุ่มนี้รัวๆไปเลยครับ เอ่อสี่ทีเลยครับหน้าจอเนี่ยนะครับมันก็จะโชว์นะครับคำว่าเลือกเมนูขึ้นมามันก็จะบอกรุ่นเราว่า เอ่อเราใช้ทีวีรุ่นอะไรนะฮะอ่าอย่างตัวเครื่องที่ผมทดสอบเนี่ยนะครับ รุ่น สามสิบสอง แอล เจ หกหนึ่งศูนย์ ดี อันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆก่อนแล้วนะก็คืออ่าสามสิบสองเนี่ยมันอาจจะบอกว่าเป็นขนาดจอที่ใช้อยู่นะครับส่วนรหัส แอล เจ เนี่ยแหละครับไอ้รหัสที่ต่อจากขนาดนิ้วเนี่ยแหละ มันจะบ่งบอกนะครับถึงว่าเป็นนะครับซีรีส์ของปีอะไรนะครับส่วนซีรีส์ปีอะไรเป็นรหัสอะไรของเวอร์ชั่นอะไรนะฮะอย่างที่บอกครับก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ สำหรับท่านใดที่แบบใช้ทีวีนะครับรุ่นและซีรีส์ที่แจ้งไปแล้วนะฮะว่ามันมันน่าจะใช้ได้หรือรองรับนะฮะแต่เข้าไปที่ LG Content Store นะครับแม้กระทั่งแบบมุดอินดงอินเดียไปหมดแล้วเนี่ยไม่เจอตัวแอป Disney Plus Hotstar นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนเอ่อทีวีบางเครื่องนะครับที่ผมทดสอบเนี่ยนะครับบางทีตอนที่เราเข้าไปที่ LG Content เนี่ยนะฮะมันจะโชว์เป็นชื่อแอป Hotstar ก่อนนะแต่ว่าไอ้ Hotstar ตัวนี้โลโก้มันจะเป็นเหมือนแอป Hotstar ตัวเก่านะฮะที่เขามีใช้ในประเทศอินเดียนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเรา กดเข้าไปเนี่ยมันจะมีให้เราติดตั้งหรืออัปเดตนะฮะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นโลโก้ Disney Plus Hotstar อย่างที่ที่เราใช้งานได้กันปกตินะครับ ส่วนคำถามต่อมานะครับ ก็คือสำหรับคลิปนะครับล่าสุดที่ที่ผมลงไว้ก็คือว่าตอนที่เราเข้าไป Activate นะครับบนหน้าเว็บไซต์บนโทรศัพท์มือถือนะครับ ในตัวอย่างที่ผมทำไปเนี่ยที่ว่าให้แก้ลิงก์นะฮะจากที่เป็น hotstar dot com นะครับ slash in นะครับให้แก้เป็น slash th นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะเจอคล้ายๆกันนะครับ พอเราแก้เป็น th รอบแรกเนี่ยนะครับ มันยังขึ้นเป็น hotstar dot com slash th แล้วก็ slash in อยู่นะครับ มันทำให้หน้าเว็บเนี่ยนะครับ มันไม่ตอบสนองนะครับ เหมือนเป็น dead link ไปเลยนะครับ คราวนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ มีมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ที่นะครับเข้าไปช่วยตอบคำถามนะครับ ของปัญหานี้นะครับในคอมเมนต์คลิปล่าสุดต้องขอบคุณมากจริงๆครับ ก็คือหลายๆคนได้ดูแล้วนะครับที่ที่ว่าโอเคพอเราแก้เนี่ยนะครับให้มันเป็น hotstar dot com slash th นะครับ slash activate นะครับ อันเนี้ยก็คือสามารถเข้าไปกรอกเบอร์โทรนะครับ ที่เป็นรหัสประเทศไทยได้นะครับ ถามเรื่องว่าถ้าเรามุดนะฮะประเทศอินเดียไปแล้วนะครับ เรามุดประเทศอินเดียไปแล้วนะ ติดตั้งเรียบร้อยแอป Disney Plus Hotstar เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย นะครับจำเป็นต้องมุดกลับมาเป็นประเทศไทยไหม หรือว่ามุดกลับมาเป็นประเทศไทยได้ไหมนะครับ อันนี้ผมทดสอบแล้วนะครับ รุ่นที่รองรับทั้งหมดนะฮะที่ที่ติดตั้งได้เนี่ยตั้งแต่ซีรีส์สองพันสิบเจ็ด นะครับ webOS สามจุดห้า นะครับ ขึ้นมาจนถึงซีรีส์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มุดนะครับอินเดียติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามุดกลับมาเป็นประเทศไทยนะครับไอตัวแอปก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ยังอยู่นะครับไม่ไม่ได้ส่งผลอะไร ตอนที่เรามุดอินเดียตอนแรกนะครับ โดยที่ว่าเรายังไม่มุดกลับนะ ไอตัวทีวีนะครับที่เราช่องทีวีจากเสาอากาศไว้นะครับ มันจะส่งผลให้ช่องทีวีหายไปไหมนะครับ อันนี้ผมทดสอบแล้วนะครับ ไม่หายนะครับ ให้เราสังเกตดูอย่างนี้ครับ ตอนที่เราเข้าหมวดนะครับ ตั้งค่าที่เป็นหมวดหัวข้อตำแหน่งนะครับ มันจะมีสองหัวข้อหลักนะครับ ให้เลือกก็คือประเทศที่แพร่ภาพ นะครับ broadcast country นะฮะ แล้วก็ประเทศของผู้ให้บริการนะครับ อันนี้ก็คือให้เราแก้แค่ประเทศผู้ให้บริการ แอล จี เนี่ยนะครับ เป็นอินเดียเท่านั้นนะ ส่วนประเทศที่แพร่ภาพเราไม่แก้นะครับ ยังเป็นไทยอยู่เนี่ยนะครับ ช่องสัญญาณที่เราต่อจากเสาอากาศหรือ live ที วีไว้เนี่ยไม่ได้ส่งผลนะครับ ดูได้ปกตินะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันว่าเราจะมุดนะครับมาอินเดียนะครับ มุดกลับไทยทีวีที่เราดูจากเสาอากาศไม่ได้ส่งผลอะไร ถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนประเทศที่แพร่ภาพนะครับ แล้วก็ตอนที่เรามุดอินเดียไปนะครับ ก่อนที่เราจะมุดกลับเนี่ยนะครับ ผมได้ทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวแอปพวก Netflix นะครับ YouTube นะครับ วี ไอ ยู อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ที่เราล็อกอินบัญชีไว้เนี่ย ทุกๆอย่างเนี่ยก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับแต่เพราะว่าเราจะมุดอยู่ที่อินเดียนะครับ หรือเรามุดกลับมาไทยเนี่ย ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับแอปอื่นๆนะครับ ความละเอียดของหน้าจอที่เรามุดไปประเทศอินเดียไว้นะครับ ก็ความละเอียดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Full เอช ดี นะครับ ส่วนระบบเสียงนะครับ ผมดูแล้วนะครับ มันจะมีให้กด detail มันจะเป็นระบบสเตอริโอธรรมดานะครับ สอง Channel สำหรับการสะท้อนหน้าจอนะครับของมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android iOS นะฮะ อันนี้ผมก็ได้ทดสอบมาแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับการ สะท้อนหน้าจอของฝั่ง Android เนี่ยนะครับ ที วี LG จะรองรับตั้งแต่ webOS เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือให้เราไปกดปุ่ม Home เปิดฟังก์ชัน Screen Share บางรุ่นกด Input นะครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชัน Screen Share รอไว้นะครับ หรือถ้ารุ่นตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ยี่สิบ อะไรเงี้ยครับ อ่า webOS สี่จุดห้า ห้าจุดศูนย์ เนี่ย อันนี้ทีวีแค่เปิดรอไว้เฉยๆก็นะครับ สามารถรองรับการสะท้อนหน้าจอจากมือถือที่นะครับมีฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ส่วนมือถือที่ผมทดสอบนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องที่ผมทดสอบเนี่ยผมลองใช้ Samsung สอง เครื่องนะครับ ทดสอบสะท้อนหน้าจอเข้าไปที่ตัว ที วี LG เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ webOS หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง ห้าจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ สามารถสะท้อนหน้าจอจากแอป Disney Plus Hotstar นะครับ ที่มือถือขึ้นส่งขึ้นไปเนี่ยแสดงผลได้ตามปกตินะครับ แต่ มือถือเอ่อที่ผมมีทดสอบกันอีกก็จะมีตัว Oppo อีก สอง เครื่องนะครับ แต่ Oppo เนี่ยผมก็ ไม่แน่ใจว่าเขาต้องมีการเซตค่าหรือตั้งค่าอะไรที่ตัวมือถือหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนที่ผมส่งขึ้นไปทั้งสองเครื่องเนี่ยนะครับ ทีวีมันแบบหน้าจอดำไปเลยฮะ มีแต่เสียงนะครับ ส่งขึ้นไปนะครับ ได้อย่างเดียวนะครับสำหรับใครนะครับที่พอทราบนะครับว่า มันมีข้อจำกัดหรือต้องตั้งค่าอะไรที่ตัวโทรศัพท์มือถือหรือเปล่าเนี่ยนะครับไงช่วยแนะนำกันด้วยนะครับ พอดีผมพยายามหาดูแลหาไม่เจอจริงๆ ส่วนฝั่งทีวีดูแล้วไม่มี เพราะว่าพอดีผมส่งไอของมือถือซัมซุงขึ้นไปได้ตามปกติ ส่วนมือถือยี่ห้ออื่นไม่ว่าจะเป็น หัวเว่ย vivo นะครับ หรือ Android อื่นนะครับ Xiaomi อะไรครับ ก็ถ้าเกิดใครลองแล้วนะครับไงช่วยแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลย อ่ะคราวนี้ ฝั่ง iOS บ้าง ฝั่ง iOS เนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่า ที วี LG รุ่นที่รองรับนะครับ การใช้งานนะฮะ ฟังก์ชัน AirPlay นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ซีรีส์ปี สองพันสิบแปด ที่เขาเพิ่งมีอัปเดตเมื่อไม่นานนี้นะครับ ให้รองรับไอตัว AirPlay เนี่ยนะครับ ซีรีส์สองพันสิบแปด ก็ขอหน่อยเป็นเวอร์ชัน webOS สี่จุดศูนย์ นะครับ เพราะว่า สองพันสิบแปด เนี่ย มันจะมีรุ่นออกช่วงก่อนบอลโลกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนั้นจะยังไม่ใช่ สี่จุดศูนย์ นะครับ อาจจะไม่รองรับนะ แต่ถ้าเกิดเป็น สี่จุดศูนย์ เนี่ย พวกรหัส ยู เค หกสองศูนย์ศูนย์ ขึ้นมา หรือ webOS สี่จุดห้า สองพันสิบเก้า webOS ห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่าอันนี้รองรับตัวตัว AirPlay หมดละ ซึ่งผมทดสอบนะครับ iPad iPhone นะฮะ ก็สามารถใช้ฟังก์ชัน AirPlay จากตัว iPhone หรือ iPad เนี่ยส่งขึ้นไปได้ตามปกตินะครับ ส่วนวิธีการเดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เว็บเบราว์เซอร์ที่รองรับนะครับ จะมีตั้งแต่ ที วี LG นะฮะซีรีส์ปี สองพันสิบแปด ที่เป็นเวอร์ชัน webOS สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนะฮะ เพราะผมได้ทดสอบนะฮะตั้งแต่ webOS เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรหัสรุ่น แอล บี หกห้าศูนย์ ที นะซีรีส์ปี สองพันสิบห้า นะครับ รหัส ยู เอฟ แปดห้าศูนย์ รหัสปี สองพันสิบหก นะครับ แอล เอช นะครับ H ฮ่องกงนะฮะ ห้าเก้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ รองทั้ง แอล เจ หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็ ยู เจ หกห้าสอง ไม่สามารถใช้งานนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิสนีย์พลัส ฮอตสตาร์ นะครับ บนทีวี LG ในซีรีส์เหล่านี้ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็น webOS นะครับเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ตั้งแต่รหัส ยู เค นะครับ หกสาม นะครับที่ผมทดสอบ แล้วก็ เอส เอ็ม ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ตัว สองพันยี่สิบ ยู เอ็น เจ็ดสอง ที่ผมทดสอบเนี่ยสามารถรันเว็บไซต์นะครับผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ตามปกติ แต่อาจจะขอเผื่อไว้นิดนึงละกันนะ พอดีผมไปไล่ดูคู่มือการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ การใช้งานของเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดนะครับ เรื่องการใช้งานบางทีหลายๆคนที่เคยเจอเรารับชมพวกเว็บไซต์หนังออนไลน์ในสมัยก่อนกันเนี่ยนะครับบางทีมันเด้งออกมาแล้วก็แจ้งเตือนหน่วยความจำเต็มนะฮะแต่ว่าพอดีไอตัวเว็บไซต์ตัวเนี้ยพอดีผมอาจจะยังไม่มีเวลาทดสอบนะครับในการเปิดเล่นยาวๆเนี่ยว่าจะพบปัญหาแบบเดียวกันไหมกับเวลาเราเล่นพวกเว็บหนังออนไลน์ในสมัยก่อนนะครับในก็นะครับทุกคนลองดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดพบปัญหาอะไรก็มาแชร์ข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับบางท่านนะครับที่ใช้ ที วี LG ซีรีส์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ พวกรหัส ยู เอ็น เจ็ดพัน นะครับ แอล เอ็น ห้าหกศูนย์ แอล เอ็น ห้าหกศูนย์ศูนย์ ของปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีสมาร์ททีวีที่เป็นระบบ Linux อยู่ สาม รุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็นะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่า สาม รุ่นนี้ก็ไม่รองรับนะครับ ไม่รองรับการใช้งานทั้งเบราว์เซอร์สะท้อนหน้าจอไม่รองรับอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็มุดประเทศอะไรก็ไม่ไม่ได้นะครับ ไม่ส่งผลอะไร นะครับ ตอนนี้นะครับตัวแอป Disney Plus Hotstar เนี่ยยังไม่ได้มีการติดตั้งนะครับอย่างเป็นทางการบนระบบ ที วี LG ของประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงก็อยากให้มีนะครับเร็วๆนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ บางท่านนะครับที่เข้ามาช่วยกัน แชร์ความรู้นะครับ ช่วยกันตอบคำถามจนบางท่านที่เข้าไปพบปัญหาแก้ไขจนใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากช่อง oat amma ด้วยนะครับ สวัสดีครับ